สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมุนแล้ววันนี้ผมก็มีคอมิกเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Crossed Badlands ในตอนที่มีชื่อว่า Annual ตอนที่หนึ่งแจ็คสันเป็นทหารฝีมือดีของหน่วยรบอังกฤษเขาเป็นที่เคารพรักของบรรดาเหล่าทหารหลายนายรวมถึงทหารคนโปรดของคนใหญ่คนโตด้วยเขามีความสามารถจนได้รับการไว้วางใจจากผู้บัญชาการในการทำภารกิจอารักขาคนสำคัญของประเทศทั้งก็ยังได้รับการไว้วางใจในการแทรกแซงเข้าไปในกลุ่มของศัตรูเพื่อจะล้วงเอาข้อมูลในการใช้โจมตีด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เข้าไปแทรกแซงเครื่องบินของศัตรูโดยการปลอมตัวเป็นเชฟเขานำอาหารไปให้พวกมันกินโดยในอาหารเหล่านั้นก็มีระเบิดรวมอยู่ด้วยซึ่งพอพวกมันถืออาหารเหล่านั้นไว้มันก็ระเบิดจากนั้นพวกเขาก็เข้าไปยิงซ้ำจนสามารถจัดการมันได้และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้เขาน่ะได้รู้จักกับมักดาหญิงสาวที่ทำหน้าที่เก็บหลักฐานของหน่วยรัฐทั้งสองคนก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าต้องทำงานอยู่ร่วมกันบ่อยๆจนถึงขั้นมีซัมติงกันอยู่บ่อยครั้งและไม่นานจากนั้นเขาก็ต้องไปทำภารกิจต่อในครั้งนี้อันตรายยิ่งกว่าเดิมและก็เป็นภารกิจที่มันจบอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้ภารกิจครั้งนี้ก็คือการที่เขาและก็หน่วยงานนั้นจะต้องลอบเข้าไปที่สถานที่แห่งหนึ่งเพื่อจะกำจัดศัตรูให้หมดพวกเขาทำตามแผนได้อย่างราบรื่นและไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งถึงห้องสุดท้ายเขาก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังอุ้มลูกทั้งสองคนอยู่แต่ว่าในมือข้างกลับถือบางอย่างไว้ซึ่งพอเข้าไปใกล้เธอก็ฉีดสารบางอย่างใส่หน้าเขาและนั่นก็ทำให้เขาถึงกับควบคุมตัวเองไม่ได้และก็เผลอเหนี่ยวไกปืนจนสูญเสียเพื่อนร่วมทีมไปสองคนยังโชคดีที่ว่าไม่มีใครน่ะได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนอกจากนั้นเพื่อนในทีมก็ช่วยกันจับตัวเขาและก็นำกลับไปที่ฐานหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเขาก็โดนต่อว่าจากผู้บังคับบัญชาอย่างรุนแรงแถมก็ยังถูกตัดสินให้ออกจากกองทัพแบบไม่มีข้อโต้แย้งด้วยเขารู้สึกผิดหวังกับเรื่องที่เจอและก็เตะดื่มเหล้าพร้อมกับหาเรื่องชกต่อยกับคนอื่นไปทั่วสุดท้ายก็ต้องนอนอยู่ข้างทางเพราะว่าเมาหนักจนกลับบ้านไม่ได้ทั้งก็ยังมีอาการหลอนสารตัวนั้นแทบจะตลอดเวลาเขาใช้ชีวิตอย่างไร้เป้าหมายไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เจอกับเดวิดชายผู้ชื่นชอบดนตรีและก็การเดินเรือพวกเขาเดินทางไปในที่ต่างๆพร้อมกับเสียงดนตรีเพื่อทำกิจกรรมหลายอย่างร่วมกันในขณะที่พวกเขากำลังขนของลงจากเรือไปไว้ที่ชายหาดก็ได้เกิดเสียงระเบิดขึ้นพอหันไปดูเนี่ยก็เจอกับเรือสำราญลำใหญ่ที่กำลังมีเปลวไฟเนี่ยลุกท่วมซึ่งด้านหน้าของเรือลำนั้นก็คือกลุ่มคนที่บนหน้ามีรอยกางเขนสีแดงปรากฏอยู่และคนเหล่านั้นก็ถูกเรียกว่าครอสพวกเขาได้เข้ามาช่วยเหลือผู้คนในเรือลำนั้นจนหมดและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาตัดสินใจแก้แค้นให้กับตัวเองสำหรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตัดมาทางฝั่งของแจ็คสันเขาออกเดินทางพร้อมกับอาการหลอนของเขาไปตามสถานที่ต่างๆที่เขาเคยไปอยู่บ่อยๆในตอนที่เขาทำงานในกองทัพในระหว่างทางก็ได้กำจัดพวกครอสที่กำลังระบาดเป็นวงกว้างเขาไม่รู้ว่าที่แท้จริงแล้วพวกมันน่ะมีที่มาที่ไปยังไงแต่ไม่ว่าเขาจะเจอมันที่ไหนเขาก็ต้องจัดการพวกมันทันทีซึ่งมันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอดีตทหารฝีมือดีอย่างเขาไม่นานนักเขาเนี่ยก็เดินทางมาถึงฐานทัพลับซึ่งก็เป็นที่ทำงานเก่าของเขา เขาเน่ะเข้าไปได้อย่างง่ายดายและก็จับตัวมักดาพร้อมกับคนอื่นเอาไว้ และก็มัดกับเก้าอี้ และนอกจากนั้นก็ยังมีพวกครอสอีกสองตัวที่เธอจับไว้เพื่อจะมาทดลองอีกด้วยเขาถามคำถามมากมายเกี่ยวกับเธอถึงเรื่องของพวกครอสที่กำลังระบาดไปทั่วเมือง ซึ่งเขาก็คิดว่าเป็นฝีมือของกองทัพที่สร้างพวกมันขึ้นมา แต่มักดานั้นก็ปฏิเสธ ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นไม่เชื่อมากนัก และก็ยิงพวกมันทิ้งไป จากนั้นก็หันไปถามเกี่ยวกับคนที่เคยทำให้เขาน่ะต้องกลายเป็นคนไร้งาน แต่ว่าคำตอบที่ได้น่ะกลับไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่ เพราะคนพวกนั้นน่ะตายหมดแล้ว โดยตายจากการที่ทุ่มเทวิจัยเกี่ยวกับพวกครอสที่ระบาดไปทั่วเมือง นั่นก็ทำให้เขาเนี่ยโวยวายจนหัวเสียที่ไม่สามารถแก้แค้นคนกลุ่มนั้นได้ ก็เลยฆ่าคนที่บอกความจริงทิ้ง แต่ว่าสุดท้ายความแค้นของเขาก็หายไป เขาออกจากที่นั่นโดยที่ไม่ฆ่าใครอีก แต่ว่าก็ไม่ได้แก้มันให้คนพวกนั้นเหมือนกัน เขารู้สึกราวกับว่าได้ปลดปล่อยอะไรที่มันติดค้างในใจไป เขากลับขึ้นเรืออย่างสบายใจ และก็ไม่ลืมจะยิงครอสที่พยายามจะมาโจมตีเขา โดยที่ไม่หันหลังกลับ จากนั้นก็เดินเรือไปตามทางที่เขาอยากจะไป และก็ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่อยากจะเป็น ตอนที่สองไอแซคเดินทางมาเที่ยวกันนอกเมืองกับพ่อและก็แม่ แต่ว่าในตอนนั้นพวกครอสเนี่ยก็ได้ออกมาอาละวาดถึงเมืองแห่งนี้ ในตอนนั้นครอบครัวของเขาเนี่ยก็ได้วิ่งหนีสุดชีวิตเพื่อเอาตัวรอด แต่เพราะว่าขาของเขาได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ จนต้องเข้าเฝือกทำให้เขาเนี่ยเคลื่อนไหวได้ช้ามาก เขาก็เลยถูกพ่อแม่เนี่ยทิ้งไว้เพียงลำพัง เพราะไม่มีทางเลือกมากนัก เขาเนี่ยก็เลยเปิดประตูเข้าไปในหอคอย แล้วก็ล็อกประตูเอาไว้ จากนั้นเนี่ยก็ขึ้นไปบนยอดหอคอยเพื่อสังเกตการณ์และก็ซ่อนตัว ในตอนที่เขาเนี่ยขึ้นไปถึงก็มีชายแก่คนหนึ่งเนี่ยนั่งอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว และก็ได้บอกกับเขาว่าจงกล้าหาญ จากนั้นชายแก่เนี่ยก็สังหารตัวเอง เขาใช้ชีวิตอยู่บนนั้นหลายต่อหลายวัน โดยที่ด้านล่างมีหญิงแก่ที่เป็นพวกครอสเนี่ยคอยเฝ้าอยู่ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือตัวของเธอน่ะไม่ได้ปล่อยตัวไปตามสัญชาตญาณแบบที่พวกครอสควรจะมี เธอไม่ต้องการเรื่องราวสนุกสนานเหมือนกับที่พวกครอสในเมืองเนี่ยเป็นอยู่ เธอเพียงแค่วิ่งไปมาระหว่างหอคอยและก็โรงนาเท่านั้น อีกทั้งก็มีหลายครั้งที่เธอถูกพวกเดียวกันเข้ามากลั่นแกล้ง และก็ทำร้าย แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ถอดใจ และก็ยังคงนั่งรออยู่ตรงนี้ ไอแซคเนี่ยก็เริ่มเหงาหลังจากที่อยู่คนเดียวมาหลายวัน เขาก็เลยเลือกจะพูดฝ่ายเดียวกับผู้หญิงคนนั้นด้วยเสียงที่เบาที่สุด เขาไม่เข้าใจว่าเธอต้องการอะไร หรือว่ากำลังรอคอยอะไร สุดท้ายเขาก็เลยคิดจะเรียก และก็พูดให้เธอได้ยิน แต่ว่าเธอก็พยายามสื่อสารกลับมาตลอด ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจอยู่ดี และก็ในตอนที่กำลังคุยกันอยู่ เธอเนี่ยก็ส่งเสียงออกมา จนทำให้พวกครอสวัยเด็กที่กำลังเผาบ้านอยู่น่ะได้ยิน และก็หันมาดูพร้อมกับเข้ามาทำร้ายเธอเพื่อจะให้เธอน่ะบอกว่าผู้รอดชีวิตซ่อนตัวอยู่ที่ไหน เธอเนี่ยก็เลยชี้ไปที่บ้านหลังหนึ่ง และก็ทำให้เด็กพวกนั้นเปลี่ยนเป้าหมายไปยังบ้านหลังนั้น เช้าวันต่อมาหญิงแก่ก็กลับมาที่หอคอยอีกครั้งหนึ่ง และก็พยายามชี้ให้เขาดูโรงนา ก่อนจะเดินไปที่นั่นเพื่อแสดงให้เห็นว่ามีกุญแจล็อกอยู่ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าเธอต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ ตอนดึกของคืนนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักทำให้แจ็คนั้นไม่เห็นผู้หญิงคนนั้น เขาก็เลยตัดสินใจลงมาจากหอคอยในช่วงกลางดึก แต่พอเขานั้นเปิดประตูออกมาหญิงแก่คนนั้นเนี่ยก็โผล่มาทำให้เขาตกใจแล้วก็เผลอยิงปืนใส่เธอ แต่ว่าก็ไม่โดนจุดสำคัญอะไร และก็แน่นอนว่าเสียงปืนน่ะก็เรียกความสนใจของพวกครอสในวัยเด็กเป็นอย่างดี พลนั้นเนี่ยก็วิ่งออกมาจากบ้านหลังนั้น เพื่อจะมาจุดที่มีเสียงปืนทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้ยายแก่เนี่ยบอกให้เขากลับขึ้นไปบนหอคอย ซึ่งพอขึ้นไปเขาเนี่ยก็รู้ตัวว่าทำยาแก้หอบหืดน่ะตกไว้ และก็ในตอนนั้นยายแก่เนี่ยกำลังโดนพวกครอสเล่นงานอยู่ สภาพของเธอเนี่ยก็ดูแทบจะไม่ได้ ไอแซคเนี่ยก็เริ่มมีอาการเหนื่อยหอบจากการขาดยา ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับที่ยายแก่เนี่ยเห็นยาของเขาที่อยู่ที่พื้น ก็เลยหยิบมันขึ้นมาแล้วก็ทำท่าเหมือนจะอยากให้เขา แต่ว่าเขากลับคิดว่ามันเป็นเพียงแค่แผนล่อให้เขาลงไปเท่านั้น เขาเนี่ยก็เลยไม่ลงไปเพียงแค่หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาดูพวกครอสวัยเด็กกลุ่มนั้นซึ่งก็เป็นช่วงเดียวกับที่หนึ่งในนั้นน่ะกำลังมองมาทางหอคอยที่เขาน่ะอยู่พอดีและพวกมันน่ะกำลังมุ่งหน้ามาที่เขาเขาก็ใช้เวลาคิดอยู่สักพักก่อนตัดสินใจลงจากหอคอยแล้วก็เปิดประตูไปข้างนอกซึ่งทันทีที่เขาเนี่ยเปิดประตูออกมายายแก่เนี่ยก็พุ่งสวนขึ้นไปด้านบนทันทีระหว่างนั้นเขาก็หยิบยาที่ทิ้งไว้ขึ้นมากินเพื่อจะบรรเทาอาการไม่นานนักเธอเนี่ยก็ลงมาพร้อมกับกุญแจในมือและก็ตรงไปที่โรงนาก่อนใช้กุญแจที่มีในไขประตูเข้าไประหว่างนั้นพวกเคราะห์ในวัยเด็กก็เข้ามาใกล้เรื่อยๆไอแซคเนี่ยก็เลยหยิบปืนขึ้นมาถือไว้เพื่อจะป้องกันตัวเองพวกมันเนี่ยก็ตรงมาที่เขาอย่างไม่ลังเลแต่ก่อนจะมาถึงตัวเขาก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมาจากโรงงานและเพียงเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นรถเกี่ยวคันใหญ่ก็พุ่งออกมาและก็ชนร่างของพวกมันจนขากระเด็นพอเห็นภาพนั้นเขาเนี่ยก็ยิ้มออกมาด้วยความพอใจที่เขายังมีชีวิตอยู่เรื่องราวที่สองตอนที่หนึ่งเอียน ร็อบ และก็อเล็กกำลังหาวิธีจับปลาที่อยู่ในลำธารเพื่อจะมาทำงานซึ่งทั้งสองคนนั้นก็เสนอให้ใช้ปืนหรือว่าระเบิดมือซึ่งเอียนก็ไม่เห็นด้วยเพราะมันจะทำให้พวกครอสที่อยู่แถวนั้นได้ยินทั้งก็ยังเป็นการทำลายธรรมชาติด้วยพวกเขาเนี่ยก็ล้มเลิกความตั้งใจและก็เดินทางอีกครั้งหนึ่งซึ่งกลุ่มของพวกเขาก็มีทั้งหมดเก้าคนอัญญาเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มและกำลังตั้งครรภ์เธอสูญเสียสามีและก็พี่ชายอย่างมากไปเลยทำให้ร็อบบี้กับอเล็กนั้นก็เป็นเหมือนกับวิทยุที่จะส่งเสียงตลอดเวลาทำให้กลุ่มของพวกเขานั้นไม่เงียบจนเกินไปทางฝั่งของจอห์นเคยทำงานที่แท่นขุดเจาะน้ำมันและก็เป็นคนที่ต้องมีในกลุ่มแฮร์รี่มักจะบอกกับตัวเองว่าเป็นเจ้าชายแต่ว่ารูปร่างกับหน้าตาของเขาเนี่ยก็เป็นอีกแบบนึงจนคนในกลุ่มนั้นไม่แน่ใจว่าจะเชื่อเขาดีไหมไม่มีใครรู้ว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าเขานั้นก็เป็นนักสู้ตัวน้อยแถมก็ยังมีปืนไรเฟิลด้วยทางฝั่งของริกกี้เนี่ยก็เป็นพยาบาลฉุกเฉินซึ่งนั่นก็เป็นโชคดีของกลุ่มพวกเขาส่วนแพทเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดในกลุ่มและสุดท้ายก็คือเอียนพวกเขาเนี่ยกำลังเดินทางไปทางใต้ซึ่งกำลังจะเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวและก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยจากพวกครอสมากที่สุดเพราะพวกมันนะไม่สามารถทนกับอากาศหนาวได้พอเข้าสู่ช่วงกลางคืนพวกเขาเนี่ยก็หยุดพักโดยการจุดตะเกียงและก็นั่งล้อมวงกันเพื่อจะพูดคุยหารือและก็ผลัดเปลี่ยนเวรเฝ้าระวังตอนนอนเอียนเป็นคนที่เงียบที่สุดในกลุ่มเขาสูญเสียเพนนีที่เป็นเมียของเขาไปในตอนที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะออกจากเมืองที่มีแต่พวกครอสเต็มไปหมดโดยพวกเขาเลือกจะออกเดินทางในตอนกลางคืนแต่ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะพวกเขาก็จะหลบซ่อนซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้เสียเวลาจนพวกมันน่ะตามเขาทันจังหวะนั้นพวกเขาก็ถูกทำให้แยกจากกันและพวกมันเนี่ยก็ได้ขับรถล้อมเธอไว้สุดท้ายเธอก็โดนเลือดของพวกมันน่ะสาดกระเด็นใส่เขาพยายามจะเข้าไปหาเธอแต่ว่าเธอเนี่ยก็ห้ามเขาไว้พร้อมกับบอกให้เขาหนีไปจากที่นั่นและไม่นานพวกมันก็ขับรถชนเธอเขาไม่สามารถทนดูภาพเหล่านั้นได้และก็ทำได้เพียงแค่วิ่งหนีตามที่เธอบอกเขาเพียงแค่เดินไปเรื่อยๆอย่างเงียบๆเท่านั้นและก็ปล่อยให้ความคิดนั้นล่องลอยไปจนมองไม่เห็นอะไรและก็ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างแต่สุดท้ายเขาก็กลับไปที่เมืองเพื่อจะฝังศพของเมียผู้เป็นที่รักจากนั้นก็ปล่อยให้สถานการณ์พาไปเขาทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังและก็เริ่มเดินหน้าต่อไปกับกลุ่มผู้คนเขาไม่ใช่คนเก่งและก็ไม่ได้มีไหวพริบในการต่อสู้แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ฉลาดพอจะให้จอห์นและก็ริกกี้เนี่ยเชื่อฟังได้เช้าวันต่อมาพวกเอียนก็มาเก็บเต็นท์เข้าที่เดิมเพื่อเตรียมออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งแต่ระหว่างนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับกลุ่มของพวกคอสเกือบยี่สิบตัวที่กำลังเดินทางขึ้นเหนือเหมือนกันพวกเขาเนี่ยก็พูดคุยกันว่าจะทำยังไงกับพวกมันดีพวกเขาไม่สามารถจะจัดการพวกมันได้หมดถ้าหากต้องปะทะกันเอียนก็เลยเสนอให้แฮร์รี่เนี่ยเป็นคนยิงพวกมันเพื่อต้องการลดจำนวนก่อนถึงการปะทะแต่แฮร์รี่ก็บอกว่าเขานั้นมีกระสุนไม่มากพอจะทำแบบนั้นได้อีกอย่างเสียงปืนอาจทำให้พวกมันเพิ่มมากขึ้นสุดท้ายเอียนก็เลยบอกว่าเขาแฮร์รี่และก็จอห์นจะคอยเป็นฝ่ายหน้าส่วนคนอื่นก็ให้หนีไป แต่ก็ยังไม่ทันได้ไปไหนพวกเขาก็เห็นว่ามีครอสสามตัวน่ะอยู่ใกล้พวกเขาเพียงไม่กี่เมตรซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกมันน่ะมาจากไหนพวกเขาก็เลยรีบไปหลบหลังก้อนหินจากนั้นน่ะก็เตรียมรับมือแต่ว่าตอนนั้นร็อบก็โยนก้อนหินใส่หนึ่งในนั้นที่ดูน่าเกรงขามที่สุดซึ่งพอมันโดนก้อนหินก็หันกลับไปเล่นงานพวกเดียวกันเองและเมื่อเหลือแค่มันตัวเดียวร็อบก็ออกมาจากที่ซ่อนและก็พูดจาเยาะเย้ยมันพร้อมกับให้มันน่ะวิ่งไล่ตามจากนั้นเขาก็ล่อให้มันน่ะกระโดดไปในน้ำตามเข้าไปและก็ในตอนนั้นพวกที่เหลือด้านบนน่ะก็โยนท่อนไม้ขนาดใหญ่ทับร่างของมันไว้แต่ว่าเอียนเนี่ยก็ไม่หยุดแค่นั้นเขาตามลงไปบนท่อนไม้และก็เหยียบไปบนหน้าของมันอย่างไร้ความปราณีเขารู้ว่านั่นน่ะคือสิ่งที่โง่ที่สุดเท่าที่เขาเคยทำมาแต่ว่าเขาเนี่ยกลับรู้สึกดีที่ได้ทำแบบนั้นและหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินทางกันต่อในระหว่างทางเอียนเนี่ยก็บอกกับตัวเองว่าจะใช้ชีวิตต่อไปจนกว่าจะไม่สามารถทำได้และก็ในทุกวินาทีเขามักจะคิดอยู่เสมอว่าถ้าได้เจอกับเพนนีครั้งหนึ่งเขาจะเป็นยังไงตอนที่สองหลังจากขึ้นไปได้ไม่นานเอียนก็บอกกับคนที่เหลือว่าให้จับแพทย์ถอดเสื้อผ้าออกจากนั้นก็ใช้มีดตัดเอ็นที่ข้อเท้าของเขาให้มันขาดออกจากกันเพื่อจะไม่ให้เขาน่ะสามารถเดินได้แม้ในตอนนั้นแพทจะขอร้องมากขนาดไหนแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่หยุดลงมือและที่เขาต้องทำอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาน่ะกำลังไล่ตามพวกเขาอยู่ทำให้เขาตัดสินใจในการคัดคนออกเพื่อจะใช้ในการถ่วงเวลาและเขาก็คิดว่ามันน่ะน่าจะได้ผลแม้คนอื่นจะยอมทำตามแต่ว่าอัญญาเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยและก็ยังกล่าวหาว่าเขาเคยทำแบบนี้มาแล้วทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาน่ะไม่เคยทำแต่มันเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เคยเห็นมาก่อนสามวันหลังจากที่เขาสูญเสียเพนนีไปเขาได้เข้าร่วมกับกลุ่มคนคนหนึ่งเพื่อจะหาใครสักคนที่มาบอกกับเขาว่าจะต้องทำยังไงต่อไปแต่เนื่องจากในกลุ่มนั้นมีคนมากเกินไปทำให้เขามีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันจนเกิดการทะเลาะเสียงดังสุดท้ายเขาเนี่ยก็ทนไม่ไหวก็เลยบอกไปว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ควรจะเริ่มตั้งแต่ตอนนี้อยู่ดีซึ่งทุกคนต่างก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดแต่ก็ยังคงทะเลาะกันอยู่อย่างนั้นทำให้เขาต้องเดินเลี่ยงมาอยู่ในห้องครัวและก็ในตอนนั้นชอน่าเนี่ยก็เดินเข้ามาแนะนำตัวโดยสีหน้าที่เป็นกังวลนั่นก็เพราะว่าเธอมีลูกชายถึงสองคนและก็เริ่มรู้สึกว่ากลุ่มนี้ไม่ค่อยเหมาะจะอยู่ด้วยเขาก็เลยบอกกับเธอไปว่าเขาจะออกไปจากที่นี่เพียงคนเดียวซึ่งเธอกับลูกชายเนี่ยก็สามารถตามเขาไปได้ถ้าหากต้องการแต่ก็ยังไม่ทันได้ตกลงกันก็ได้มีคนเปิดประตูออกมาเขาเนี่ยก็เลยทำเหมือนกับว่ามาหาของกินให้กับลูกของชอน่าพอคนคนนั้นน่ะออกไปชอน่าเนี่ยก็ถามเขาว่าจะทำยังไงกับคนที่เหลือเขาเนี่ยก็เลยบอกไปว่าคนกลุ่มนั้นน่ะบางคนก็แก่เกินไปและบางคนเนี่ยก็เริ่มถอดใจแล้วนั่นก็แปลว่าคนพวกนั้นน่ะจะทำให้เขาเดินทางได้ช้าลงและเธอเองก็ควรจะคิดถึงลูกชายให้มากๆจากนั้นเขาก็ออกจากห้องครัวไปสุดท้ายเนี่ยก็เดินทางไปเพียงคนเดียวและก็ทำได้เพียงแค่อวยพรให้กับทุกคนในบ้านหลังนั้นโชคดีพวกเอียนเนี่ยเดินทางมาได้สามวันแล้วหลังจากที่ปล่อยแพทไปแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังช้าลงอยู่ดีนั่นก็เพราะว่าอัญญาต้องหยุดพักบ่อยเนื่องจากตอนนี้ท้องของเธอเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆซึ่งนั่นก็ทำให้เอียนเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในตอนนั้นพวกเขาเนี่ยก็เดินทางไปถึงจุดที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกซึ่งพอมองไปด้านล่างก็เห็นซากเครื่องบินเนี่ยถูกทิ้งร้างไว้พวกเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าที่นี่อาจจะเคยเป็นสนามรบมาก่อนแต่ว่าซากเครื่องบินลำนั้นก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการใช้พักผ่อนในคืนนี้พวกเขาเนี่ยก็เดินเข้าไปหลบในซากเครื่องบินซึ่งก็เป็นแหล่งกำบังได้อย่างดีจากหิมะและก็พวกครอสในตอนนั้นเอียนก็แต่นั่งเงียบไม่ค่อยกินข้าวจนจอนเนี่ยเข้ามาถามสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจบอกกับทุกคนไปว่าควรจะทิ้งอัญญาและก็มาร์กไว้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเขาน่ะจะโดนพวกครอสตามทันอีกทั้งก็ไม่รู้ว่าเธอจะใช้เวลาในการคลอดลูกแล้วก็พักฟื้นนานแค่ไหน แต่ว่าถ้าหากเขาทั้งสองคนอาจจะติดตามพวกนั้นไปก็จะระบุตำแหน่งนัดพบไว้ให้ร็อบน่ะก็เลยแย้งขึ้นมาว่านั่นคือการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมเพราะว่าเขาไม่สามารถจะทิ้งผู้หญิงท้องไว้ได้เอียนเนี่ยก็เลยเสริมขึ้นมาว่าตั้งแต่ทั้งสองคนน่ะเข้าร่วมกลุ่มก็ไม่มีใครน่ะบอกว่าจะต้องปกป้องพวกเขาและที่สำคัญพวกเขาน่ะก็ไม่เคยบอกว่าเธอน่ะกำลังตั้งท้องจนกระทั่งมันเริ่มใหญ่ขึ้นพอได้ฟังอย่างนั้นแฮร์รี่เนี่ยก็เริ่มเห็นด้วยแต่ว่าก็ไม่ใช่กับริกกี้โดยจรรยาบรรณของแพทย์ของเขาเขาไม่สามารถจะทิ้งเธอไว้คนเดียวได้และถึงเธอน่ะจะคลอดออกมาเขาก็ยังสามารถอุ้มเธอเพื่อเดินทางต่อได้และเมื่อทุกอย่างไม่ลงตัวสุดท้ายเนี่ยก็เลือกใช้การโหวตซึ่งมันก็เกิดขึ้นหลังจากที่เธอเนี่ยคลอดลูกแล้วหลังจากได้ข้อสรุปพวกเขาเนี่ยก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนแต่ไม่นานนักอัญญาเนี่ยก็ปวดท้องคลอดริกกี้จอห์นและก็แฮร์รี่เนี่ยก็ช่วยกันทำคลอดให้กับเธอในระหว่างที่คนอื่นเนี่ยก็เฝ้าอยู่ด้านนอกเวลาเนี่ยก็ผ่านไปนานแต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยจนกระทั่งจอห์นเดินออกมาจากเครื่องบินพร้อมกับบอกว่าอัญญาและก็เด็กในท้องน่ะตายไปแล้วตอนที่สามพวกเอนนั้นออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สูญเสียอัญญาไปแต่ว่าระหว่างเดินทางพวกครอสก็ตามเข้าทันและก็จับตัวของแฮร์รี่ไว้พร้อมกับจัดการเขาแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ตายพร้อมกับคลานไปข้างหน้าเรื่อยๆหลังจากที่ติดเชื้อทางฝั่งของพวกเอนเนี่ยก็ยืนมองภาพนั้นอยู่ไกลๆเพราะต้องการปืนไรเฟิลที่แฮร์รี่เนี่ยมีอยู่แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันรู้เพียงแค่ว่ามันจะต้องอยู่แถวนั้นอย่างแน่นอนก็เลยปรึกษาวางแผนเพื่อจะกลับไปที่จุดนั้นโดยที่ไม่เกิดการสูญเสียและก็ต้องหลบหลีกพวกครอสที่กำลังตามมาสุดท้ายเนี่ยก็ได้ข้อสรุปว่าจะแบ่งเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มของเอียนริกกี้มาร์คส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือจอห์นร็อบบี้และก็อเล็กซึ่งจอห์นก็บอกเหตุผลว่าทั้งสองคนน่ะช้าก็เลยไม่อยากจะให้ถูกเอียนน่ะทิ้งไว้ข้างหลังเมื่อตกลงกันเสร็จทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็แยกย้ายกันไปซึ่งสิ่งที่พวกเขาคิดไว้เนี่ยมันก็เป็นความจริงเพราะทันทีที่พวกเขาเนี่ยแยกจากกันพวกครอสที่ตามมาเนี่ยก็แยกกันไล่ตามพวกเขาและเมื่อขึ้นไปบนเนินได้สำเร็จเอียนเนี่ยก็หยุดและก็หันกลับไปมองก่อนจะบอกคนอื่นว่าจะต้องยิงสกัดตัวที่วิ่งไวที่สุดแต่ว่าริกกี้กลับมาก็ไม่เห็นด้วยเพราะพวกเขานั้นมีกระสุนแค่นิดเดียวดังนั้นต้องเก็บไว้ใช้ตอนฉุกเฉินในตอนนั้นเองพวกมันสองตัวน่ะก็เข้ามาใกล้เอียนและก็ริกกี้เนี่ยก็เลยยิงปืนใส่มันแต่ว่าเอียนก็พลาดยิงถูกแค่ไหล่ของมันเท่านั้นจนทำให้เขาช็อกแล้วก็ยืนนิ่งถึงแม้ริกกี้จะเรียกเขาแล้วก็ตามพวกมันเนี่ยก็เข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ริกกี้จะจัดการพวกมันและหลังจากนั้นพวกเขาก็วิ่งอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าริกกี้เนี่ยก็พลาดตกไปจากเนินและพวกมันเนี่ยก็ไล่ตามเขาไปเขาตะโกนบอกให้เอียนวิ่งต่อไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องสนใจเขาและก็แน่นอนว่าเอียนก็ทำตามที่บอกเขานะวิ่งไปทันมาร์คที่ออกมาก่อนและก็ได้บอกว่าริกกี้จัดการกับพวกนั้นอยู่ซึ่งเขาก็หวังว่าริกกี้จะเป็นฝ่ายชนะไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงจุดที่แฮร์รี่ถูกฆ่าพร้อมกับที่พวกเขาหาปืนผ่านกล้องสองทางไกลแต่ว่าก็หาไม่เจอเลยรู้เพียงแค่ว่ามันต้องอยู่แถวนั้นระหว่างนั้นมาร์คก็ส่องกล้องไปดูคลอสที่กำลังวิ่งตามมาแต่ว่าเขาก็เห็นตัวหนึ่งที่กำลังแบกบางอย่างอยู่ก็เลยเพ่งมองจนเห็นว่าสิ่งที่มันแบกอยู่ก็คืออัญญาน้องสาวของเขานั่นก็ทำให้เขาสติแตกทันทีเขาตะโกนใส่พวกมันก่อนจะหยิบปืนขึ้นมาและนอกจากนี้เขาเนี่ยก็ยังไวๆใส่เอียนที่ทิ้งน้องสาวของเขาไว้และก็ยิงปืนไปเฉียดหูถึงแม้ว่าเอียนจะบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของอัญญาเลยเมื่อเป็นอย่างนั้นเอียนเนี่ยก็ตัดสินใจไปทางศพของแฮร์รี่เพื่อต้องการจะหาปืนและไม่นานเขาเนี่ยก็เจอเขาหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่พวกครอสที่เข้ามาใกล้อย่างแม่นยำแต่มันก็ทำให้เขาออกห่างจากศพของแฮร์รี่ไม่ได้เลยเขายังคงจัดการกับพวกมันได้อย่างยอดเยี่ยมจนกระทั่งหนึ่งในพวกมันเนี่ยเข้ามาใกล้เขามากขึ้นพร้อมกับปืนในมือเขายิงมันก่อนที่มันจะมาถึงตัวเขาแต่ปืนในมือของมันเนี่ยก็ถูกยิงออกมาก่อนและก็โดนไปที่หัวของแฮร์รี่จนทำให้เลือดกระเด็นใส่หน้าของเขา เขาตกใจแล้วก็วางปืนในมือลงพร้อมกับยิงระเบิดขึ้นมาเพื่อหวังจะมาจบชีวิตของตัวเองก่อนที่ตัวของเขาจะติดเชื้อแต่ว่าในตอนนั้นเองก็มีมือข้างหนึ่งเนี่ยวางบนไหล่ของเขาแล้วก็บอกว่านี่เพื่อนไปกันต่อเถอะและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งเก้าคนน่ะก็ออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ในฐานะมนุษย์และก็ยังมีสมาชิกน่ะเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆแล้วครับคิดว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถมาคุยกันได้เลยสำหรับผมนะครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นตอนที่แบบรู้สึกว่าภาพกับลายเส้นน่ะจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับรวมถึงสีสันของคอมิกตอนนี้ด้วยนะครับมันออกจะเป็นสีของดินน้ำมันมากกว่านะครับจริงๆคอมิกตอนนี้นะครับมันจะมีอยู่สองช่วงเนาะก็คือช่วงแรกจะเป็นตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของกลุ่มอีกคนนึงส่วนช่วงที่สองนะครับก็จะเป็นตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของอีกกลุ่มนึงซึ่งมันจะแยกไว้สองช่วงนะครับในคอมิกตอนเดียวก็เป็นแต่ละช่วงแต่ละตอนนะครับที่สนุกเหมือนเดิมนะครับถามว่าโหดไหมตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยหลังๆบทมันจะไปโฟกัสในเรื่องของการเอาชีวิตรอดและก็กลุ่มคนที่หักหลังกันเองจนถึงขั้นที่พวกเขาเนี่ยกลายเป็นพวกครอสคือมันจะไปในทิศทางแบบนั้นมากกว่านะครับอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องของครอสสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราได้เห็นนะก็คืออย่างที่บอกไว้พวกคนที่ติดเชื้อนะครับมันเริ่มมีความคิดเริ่มมีความรู้สึกจิตสำนึกหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นนะครับพวกมันก็ยังเป็นครอสที่มีความบ้าคลั่งและก็ความวิปริตในตัวอยู่เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆน้องๆมีความคิดยังไงก็ลองมาคุยกันได้เนาะและถ้าหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้ฟังกันนะครับว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอยสองของเรานะครับได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับแบบสามสิบห้าบาทต่อเดือนซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรมที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหดความสยองเพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคตอีกทั้งก็ยังมีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็มไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟที่จะได้มีแรงโดฟและก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง